สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับจานอ๋องเหมือนเดิมกันอีกแล้วนะครับนะ ตอนนี้ก็เหมือนเดิมครับจานยังอยู่ในเกม The Walking Dead All Star นั่นเองนะครับนะ ซึ่งวันนี้ก็จะมาพูดถึงกิจกรรมกันเหมือนเดิม เพราะว่ามันยังมีอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับที่มันแจกตัวละครให้เราสามารถเลือกไปใช้งานได้นั่นเองนะครับ ซึ่งก็เป็นกิจกรรมนี้ครับ ล็อกอิน 7 วันนั่นเอง นะครับผมนะอ่ะทีนี้เนี่ยในส่วนของกิจกรรมล็อกอิน 7 วันนะครับเนี่ยถ้าอย่างตัวอย่างเนี่ยพรุ่งนี้อาจารย์จะได้ละ เลือกได้ 1 ตัวจากทั้งหมด 5 ตัวนั่นเองนะครับ ก็จะมีเซบาสเตียน เลก ริก เกลน แล้วก็ดไวนั่นเอง นะครับนะ มีทั้งหมด 5 ตัวด้วยกันนะครับนะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับว่า แต่ละตัวเนี่ยมันมีความสามารถยังไงบ้างและเราต้องการหรือว่าอยากได้ตัวไหนไปใช้งานนั่นเองนะครับนะอ่ะไปดูกันเลยนะครับ มาที่คลังเหมือนเดิมนะครับ ตัวแรกก่อน นะครับริกตัวนี้นะครับเป็นฝ่ายนักบุญก็คือเป็นเหมือนกับว่าธาตุแสงนั่นเองเนาะถ้าใครที่เล่น Walking Dead ก็จะมีฝ่ายนักบุญกับ ขุนพลที่เป็นแสงมืดนั่นเองนะครับริกตัวนี้เป็นริกธาตุแสง นะครับนะซึ่งก็ค่อนข้างยากหน่อยที่จะใช้ในการอัปเกรดขึ้นมานะครับนะเพราะงั้นเนี่ย ถ้าใครไม่มีริกหรือว่าริกเพิ่งแบบต้องการจะอัปเกรดก็สามารถเลือกไปใช้งานได้ในรอบนี้นะครับแต่ก่อนอื่นเรามาดูความสามารถริกกันก่อนดีกว่าว่าทำอะไรบ้างนั่นเองนะครับตรงนี้ อ่ะเริ่มต้น skill แรกนะครับของริกเนี่ยคือในระหว่างต่อสู้นะครับเมื่อริกโดน debuff เข้าไปเนี่ยนะครับริกมันจะทำการ ลบ debuff นั้นทิ้งครับ และก็ buff defense เนี่ย ให้กับตัวเองนะครับเมื่อมีทหารในของตัวเองเนี่ยในสนามมากขึ้นนั่นเอง นะครับมาตรงส่วนนี้นะครับพูดง่ายๆว่าทุกๆประมาณ 10 วินะครับริกจะทำการลบ debuff บนอยู่ตัวเองทิ้งออกไป นะครับแล้วก็ buff defense ขึ้นมาตามจำนวนทหารของริกขึ้นมานั่นเองนะครับตรงส่วนนี้เพราะงั้นเนี่ยตัวนี้ถือว่าเป็น skill support ของตัวเอง ให้สามารถมีพลังป้องกันถึกและยืนได้นานขึ้นนั่นเอง นะครับท่าที่2นะครับอันนี้จะเป็นการโจมตีกลุ่มก็คือกระโดดเข้าไปเนี่ยทำการโจมตีนะครับด้วยความเสียหายสูงสุดอยู่ที่ 310% นะครับนะแล้วก็ จะมีโอกาสนะครับลด speed นะครับลด speed นะครับของศัตรูเนี่ยลงนั่นเองนะครับสูงสุดถึง 9 วินั่นเอง นะครับทำให้ศัตรูโจมตีได้ช้าลงนั่นเองนะครับนะและโจมตีกลุ่มนั่นเอง ตรงส่วนนี้ และท่าที่3นะครับอันนี้ครับก็คือ ลิกนะครับจะทำการใช้ม้าเนี่ยโจมตีนะครับนะ แล้วก็ทำความเสียหายต่อ HP ด้วยนะครับเพิ่มเติมนั่นเองนะครับตรงส่วนนี้นะ นอกจากจะเป็นการโจมตีตาม Attack แล้วเนี่ยก็ยังอัพจนเต็มเนี่ยก็จะทำการให้ HP เนี่ย เสียเพิ่มเข้าไปอีกนั่นเองนะครับถือว่าโจมตีได้แรงขึ้นนั่นเองนะครับนะอันนี้เป็นการโจมตีตาม HP เลยเพราะงั้นเนี่ยเวลาโจมตีเนี่ยมันจะเข้าเลือดไปค่อนข้างเยอะนั่นเอง นะครับตรงส่วนนี้ และสุดท้าย ulti ครับ ulti ของลิกเนี่ยก็คือเป็นการ summon นะครับเรียกทหาร ของอเล็กซานเดรียออกมาช่วยนั่นเองนะครับเอาทหารออกมาช่วยนั่นเองนะครับซึ่ง ตัวทหารที่เรียกออกมานะครับมันจะมีพลังโจมตีทุกอย่างค่าสถานะทุกอย่างเนี่ยเท่ากับริกเลย นะครับเท่ากับริกเลยเพียงแต่ว่าตัวทหารที่เรียกออกมาเนี่ยจะโดนโจมตีแรงกว่าปกติคือมุดริกโดนโจมตี100ทหารโดนโจมตี200นั่นเองนะครับตรงส่วนนี้นะครับนะเราสามารถ summon ออกมาได้สูงสุดถึง3ตัวด้วยกันนั่นเอง นะครับนะตรงนี้ถือว่าเป็นตัวที่ถ้าอยู่นานๆเนี่ยมันจะเรียกทหารออกมากระทืบศัตรูได้เรื่อยๆนั่นเองทุกครั้งที่ใช้ ulti นั่นเอง นะครับผมนะ ในส่วนของอุปกรณ์ส่วนตัวของริกนะครับก็คือริกเนี่ย มันจะทำการกาง barrier ขึ้นมานะครับนะ ทุกครั้ง เมื่อริกโดนโจมตีความเสียหายเนี่ยเกินมากกว่า 10% นะครับสมมติว่าเลือดริกมี10หลอดพูดง่ายๆโดนตีลดไป1หลอดเนี่ยมันจะทำการเอา barrier เนี่ย บล็อกความเสียหายนั่นเอง นะครับนะพูดง่ายว่าทุกๆครั้งที่ริกมันมีโล่อยู่แล้วเราโจมตีแรงมากเกินไปเนี่ยไม่ทำการยกเลิกความเสียหายนั้นนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นตัวละครสาย warrior ที่มี skill support และสามารถทำให้ตัวเองยืนได้นานขึ้น รวมถึงยังมีทหารหรือมีลูกน้องออกมาช่วยโจมตีได้อีกนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ค่อนข้างดีอยู่แต่ว่าจะใช้งานได้จริงๆเนี่ยก็อาจจะต้องอัปเกรดให้สูงขึ้นนิดหน่อยนะครับเพราะงั้นถ้าใครมีลิกอยู่แล้วแล้วต้องการอัปเกรดก็รอบนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีเหมือนกันในการที่จะเลือกมาใช้งานนะครับผมนะ ต่อมาตัวที่2นะครับก็จะเป็นแน่นอนครับเกรนนั่นเอง เป็นสุดยอด support ที่หลายๆคนน่าจะมีกันอยู่แล้วเพราะว่าเริ่มเกมมาเติม35 บาทก็ได้แล้วนะครับสำหรับเกรนนั่นเองนะครับนะเกรนเป็นสาย support ครับความสามารถโดยรวมเนี่ยก็คือสามารถที่จะ heal ให้เพื่อนนะครับแล้วก็สามารถเติมเกจเติมอะไรได้เล็กน้อยนั่นเองนะครับตรงส่วนนี้นะครับเดี๋ยวมาดู skill กันดีกว่า skill แรกของริกนะครับก็คือในระหว่างการต่อสู้นะไม่ของริกสิของเกนนะครับระหว่างต่อสู้เนี่ยนะครับถ้า โดนโจมตีเหมือนกับริกเมื่อกี้ใช่ไหมครับเราแบ่งเลือดของเกรนออกเป็น10หลอดเหมือนกันถ้าโดนตีแรงกว่า 10% เนี่ยนะครับนะ เกรนจะใช้พลังงานนะครับบล็อกความเสียหายนั้นนั่นเองทุกๆ3วินั่นเองนะครับนะตรงส่วนนี้ คือพูดง่ายๆว่าทุกๆ3วิอ่ะถ้าใครตีแรงใส่เกรนปุ๊บเนี่ย มันจะยกเลิกความเสียหายนั้นครับ ทำให้เกรนเนี่ยสามารถยืนได้นานขึ้นและทำการได้เกรดขึ้นเรื่อยๆนั่นเองในระหว่างที่ ต่อสู้นะครับตรงส่วนนี้นะครับคือจะมีเด้งเกรดเรื่อยๆนะครับเพราะงั้นเกรนเป็นตัวหนึ่งที่ ค่อนข้างดีเลยในการเร่งเกรดให้กับตัวเองด้วยนั่นเองนะครับ ท่าที่2ครับเป็นนี้เป็นท่าฮิลนั่นเองนะครับนะเมื่อพูดง่ายๆว่าสังเกตว่าเกรนเริ่มต้นเนี่ยมันจะเอานี่ครับเครื่องดื่มวางกับพื้นก่อนเองกระทิงแดงนะกระทิงแดงวางไว้นะครับนะเขาตีกันแทบตายไอ้นี่ยืนดื่มกระทิงแดงนะครับนะ เมื่อเพื่อนในทีมนะครับเลือดลดนะครับเกรนเนี่ยจะทำการฮิลนั่นเองนะครับโดยใช้กระทิงแดงที่วางอยู่นั่นแหละนะครับตรงส่วนนี้นั่นเองนะครับเมื่อเราอัปเกรดขึ้นเนี่ยนะครับมันจะฮิลได้ถึง 40% นั่นเอง ถือว่าเป็นตัว heal ที่ heal ได้ดีอยู่เรื่อยๆเลยนะครับนะตรงส่วนนี้ไม่จำกัดเลย heal ได้ตลอดนะครับ เพื่อนลด HP นะครับต่ำกว่า 50% มัน heal ให้ นะครับแล้วก็เครื่องดื่มมาเติมเรื่อยๆนั่นเอง ถือว่าเป็นท่าหนึ่งที่ดีเหมือนกัน นะครับ ต่อมาท่าที่3นะอันนี้ก็คือเป็นท่าโจมตีนะครับลดความแม่นยำแล้วก็ลดพลังงานของศัตรูลงนั่นเองครับนะสังเกตว่าบางทีเราลงไปเจอศัตรูที่เป็นเกณฑ์เนี่ยเรามีเกจ ulti อยู่แต่เกจมันลดเรื่อยๆครับถ้ามันโดนเกณฑ์โจมตีหรือใช้ท่านี้ก็ทำให้เกจโดนลดนั่นเอง ทำให้ไม่สามารถใช้ ulti ได้นั่นเองนะครับนะตรงส่วนนี้นะครับ และสุดท้ายครับ ulti ของตัวเกรนเนี่ยก็คือจะเป็นการนะครับ buff พลังโจมตีให้พรรคพวกนั่นเอง นะครับแล้วก็เร่งเติมเกจให้กับพรรคพวกนั่นเองที่ใช้ท่ามันตาย ulti เข้ามานะครับผมนะ และก็ไปดูอุปกรณ์ส่วนตัวกันดีกว่า นะครับตรงนี้ครับคือเกรนเนี่ยอย่างที่บอกไปเกรนนะครับมันจะทำการวางเครื่องดื่มใช่ไหมครับของมันเองนะครับแล้วก็มาทำการเติมพลังงานให้กับตัวเองด้วยนั่นเอง นะครับพูดง่ายๆว่ามันเป็นการ buff นอกจากเป็นการเติมพลังงานได้ไวขึ้นแล้ว ยังสามารถเติมให้กับเพื่อนได้ไวขึ้นนั่นเองนะครับเพราะงั้นเนี่ยเกรนเป็นตัว support ตัวหนึ่งครับที่ค่อนข้างครบเครื่องเลย แล้วก็ สามารถไปได้ทุกโหมดเพราะงั้นเนี่ยนะครับถ้าใครมีเกรน แนะนำให้อัพขึ้นถึงขอบแดงเลยก็ยิ่งดี นะครับตอนนี้เพราะงั้นเนี่ยถ้าใครไม่มีหรือว่ายังขาดตัวที่จะอัปเกรดเพราะงั้นรอบนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกหนึ่งที่ ค่อนข้างดีในบรรดาทั้ง 5 ตัวนะครับอันนี้ถือว่าแนะนำให้เลือกกันไปนะครับผม ต่อมาตัวที่ 3 เป็น เล็กครับนี่ <coughs> เล็กเป็นตัวละครสาย technical นะครับซึ่งโจมตีได้แรงมากนั่นเอง <coughs> มาดูกันท่าแรกก่อนนะครับนะ เล็กนะครับระหว่างที่มันเข้าต่อสู้เนี่ยสังเกตว่ามันจะทำการเหมือนกับว่าปาระเบิดควันนั่นเองนะครับนะทำให้ศัตรูเนี่ยนะครับ พลังโจมตีนะครับศัตรูเนี่ยลดลงนะครับแล้วก็ speed ลดลงด้วยนะครับนะตรงส่วนนี้นะครับแล้วก็พรรคพวกเนี่ยที่อยู่ในรัศมีระเบิดคืออยู่ในระเบิดควันเนี่ยจะทำการโจมตีแรงขึ้นนั่นเอง นะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสาย support ประมาณกึ่งๆนะครับคือมี skill ที่ support พรรคพวกได้นั่นเองศัตรูก็จะนะครับตีเบาลงแล้วก็ตีแรงขึ้นนั่นเองนะครับแถมก็ได้ลด speed นั่นเอง นะครับนะท่าที่2ครับอันนี้คือเป็นท่าโจมตีครับเป็นการปาระเบิดนะครับปาระเบิดสร้างความเสียหาย 80% สูงสุดอยู่ที่ 90% นะครับนะทุกๆ 5 วิให้แก่ศัตรูใกล้เคียงนั่นเอง นะครับเป็นระเบิดลูกปลายปาเรื่อยๆนั่นเอง นะครับผม ท่าที่3นะครับอันนี้ก็คือเป็นการปาระเบิดนะครับถ้าเราอัปเกรดจนเต็มเนี่ยมันจะทำการสร้างความเสียหายทุกตัวนะครับที่อยู่ในรัศมีของระเบิดไฟฟ้านั่นเองนะครับทำให้ศัตรูเนี่ย stun ด้วยนั่นเองนะครับนะตรงส่วนนี้ก็คือเป็นการ stun หมู่นะครับแล้วก็โจมตีด้วย attack ของศัตรูเองนั่นเองนะครับ นะ ส่วน ulti ครับก็คือจะเป็นการโยนระเบิดนะครับเข้าไปในกลุ่มศัตรูนั่นเองนะครับ ทีนี้เนี่ย ขึ้นอยู่กับเลเวลนะครับของระเบิดยิ่งเลเวลสูงระเบิดก็ยิ่งแรงนั่นเองนะครับสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 650% แล้วนั่นเอง นะครับในส่วนนี้นะครับก็คือเป็นเหมือนว่าเป็นระเบิดที่ค่อนข้างแรงเลยเป็น ulti ที่ใครอยู่ใกล้ๆก็อาจจะโดนแล้วตายได้นั่นเองนะครับนะสำหรับตัวเล็กนะครับแต่ว่าเล็กเนี่ยมันยังไม่มีอุปกรณ์ส่วนตัวนะครับเพราะงั้น อาจจะยังตัดสินใจอะไรมากไม่ได้แต่ก็ถือว่าเป็นตัวโจมตีที่ดีตัวหนึ่งแต่ว่าอาจจะไม่มีพวก skill ที่ช่วยเหลือตัวเองเท่าไหร่นะครับทำให้ตัวเล็กเนี่ยอาจจะต้องมีคนคอย support และคอยช่วยเหลือนั่นเองนะครับไม่งั้นอาจจะตายไวได้นั่นเองสำหรับตัวเล็กนะครับนะใครที่มีอยู่แล้วหรือว่าต้องการเลือกไปเพื่อใช้งานก็ได้อยู่นะครับแต่ ได้อยู่ก็แปลว่าได้แหละ <laughs> นะครับนะก็ถือว่าเป็นตัวเลือกหนึ่งแต่ว่าถ้ามีตัวอื่นที่ดีกว่าก็ใช้งานไปก่อนนั่นเองนะครับตอนนี้นะ โอเค ต่อไปนะครับตัวที่4ของเราจะเป็นตัวนี่ครับ เซบาสเตียน โหตัวนี้อาจารย์ชอบมากเป็นตัวโปรดเลยนะครับเซบาสเตียนเป็นสาย support นะครับแล้วก็กึ่ง CC ด้วยคือมันป่วนมากนั่นเองเวลาที่เราไปเจอมันนะครับมาดูกันดีกว่าท่าแรกครับเซบาสเตียนเนี่ยนะครับของมันนะครับมันจะทำการยกเลิก debuff ของตัวเองนะครับในระหว่างเมื่อเขาถูกโจมตี คือพูดง่ายๆว่าถ้าศัตรูโจมตีมาเนี่ยนะครับมันจะทำการยกเลิก debuff ครับ ซึ่งเอฟเฟกต์นี้เป็น auto นะครับแต่มันจะใช้งานทุกๆ6วินะครับแล้วก็ตัวไหนโจมตีเนี่ยจะโดนผลักกระเด็นแล้วก็ stun อีกนั่นเอง นะครับเป็นการสวนกลับนั่นเองเป็นการโจมตีสวนกลับไปของเซบาสเตียนนะครับลบ buff ลบ debuff ให้ตัวเองได้นะครับศัตรูก็ จะ stun ด้วยนั่นเองนะครับเป็น skill ติดตัวแต่ว่าจะไม่ได้ใช้บ่อยทุกครั้งนะครับใช้ทุกๆ6วินั่นเองนะครับนี่ครับ skill 2นะครับอันนี้บอกเลยว่า skill อันนี้เดือดมากนะครับ skill นี้นะครับก็คือเซบาสเตียนจะส่งหมาครับหมาของมันเองเนี่ยคือชื่อแม็กซ์นะครับไปด้านหลังของศัตรูที่มีพลังโจมตีสูงสุดในทีมแล้วศัตรูนั่นเอง แล้วลากออกไปจากสนามครับ คือมันเหมือนกับหายไปเลยอ่ะ6วินาทีนานอยู่นะ คือมันจะทำการส่งหมาไปลากคนที่โจมตีแรงสุดศัตรูเนี่ยออกไป6วิครับแล้วก็ศัตรู6วิปุ๊บก็จะกลับเข้ามาใหม่นั่นเอง นะครับนะซึ่งในระหว่างนั้นนะครับ Attack ของตัวเซบาสเตียนก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนั่นเอง นะครับเป็น skill ที่ค่อนข้างป่วนใช้ได้เลยนะครับสักพักสักพักโดนหมาลากไปแล้วสักพักสักพักโดนหมาลากไปแล้วถือว่าป่วนดีเหมือนกันนะครับ อ่ะต่อมาท่าที่3ท่านี้ครับก็คือจะเป็นการเรียกหมาอีกตัวหนึ่งก็คือชื่อว่าเมสันนั่นเองนะครับออกมาโจมตีนั่นเอง นะครับนะในระหว่างนี้นะครับซึ่งในระหว่างที่โจมตีเนี่ยนะครับมันทำการฟื้นฟู HP นะครับ เท่ากับ 130% ของ Attack ของตัวเมสันนั่นเอง นะครับตรงส่วนนี้ก็สามารถที่จะ heal ให้กับพรรคพวกที่อยู่ใกล้หมานั่นเองพูดง่ายๆนะครับถือว่าเป็น skill support ตัวหนึ่งนะครับใครอยู่ใกล้หมาเซบาสเตียนเนี่ยก็จะทำการ heal ให้ด้วยนั่นเองนะครับนะ ลากหมาตัวแรกนะครับแม็กลากศัตรูที่มีพลังโจมตีสูงออกไปส่วนเมสันก็คือเอามา heal นั่นเอง นะครับและ ulti ครับก็ถือว่าเป็น skill CC ที่ดีมากเพราะว่ามันจะทำการ stun นะครับศัตรูทั้งหมดเลยนั่นเอง นะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ ก็คือพูดว่าใช้ยาชาเนาะ stun ทั้งหมดนะครับ เป็นเวลา 4 วินาทีด้วยกันนะครับ แล้วก็พออัปเกรดเนี่ยจะได้ถึง 5 วิ แล้วก็รวมถึงนะครับในระหว่างที่ stun เนี่ยนะครับ จะทำการโดนโจมตีเนี่ยแรงขึ้นอีก 35%นั่นเอง นะสำหรับเซบาสเตียนก็ถือว่าเป็นตัว support ที่ CC ค่อนข้างดี ลากศัตรูออกไป heal ได้นะครับ แล้วก็ยัง stun ได้หมู่ได้อีกนั่นเองนะครับนะ ทีนี้อุปกรณ์ส่วนตัวครับ อุปกรณ์ส่วนตัวก็จะเป็นการ support ในส่วนของตัว skill นะครับ อย่างเช่น skill แรกก็คือเมื่อตอนที่ทำการโจมตีกลับเนี่ยนะครับ จะลดพลังโจมตีของศัตรูลงอีก 15%ต่างๆนะครับ เพิ่ม speed ให้พวกใกล้เคียง นะครับ ตรงนี้นะครับ ใครอยู่ใกล้เซบาสเตียนก็จะเพิ่ม speed ให้ โจมตีต่างๆ ทุกอย่างนะครับ ตรงนี้นะครับ มันเป็นการเพิ่มระยะเวลาต่างๆ ให้นานขึ้นนั่นเอง นะครับ เพราะงั้นเนี่ยเซบาสเตียนเป็นตัวหนึ่งที่เราจะเจอบ่อยใน PVP เพราะว่ามันจะสามารถดึงศัตรูที่เป็นตัวโจมตีแรงสุดเนี่ยออกไปจากสนามได้ถึง 6 วินาทีนั่นเอง เพราะงั้นถ้าใครต้องการจัดทีม PVP หรือว่ามีเซบาสเตียนต้องการอัปเกรดอยู่แล้วเนี่ย ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับในการที่ใช้งาน ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างดีเลยนั่นเองสำหรับเซบาสเตียนนะครับผม และตัวต่อมาตัวสุดท้ายครับสำหรับตัว The White นั่นเองนะครับนะ The White นะครับถ้า หลายๆคนอ่านอาจจะงงเพราะว่าตัวเกมเนี่ยมันเป็นการอิงเกมในเรื่องของตัว Walking Dead Zombie ต่างๆ เพราะงั้นเนี่ย The White นะครับจะเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่มี skill ที่เป็น เขาเรียกว่าอะไร Damage ไม่ใช่สิเขาเรียกว่าอะไรวะ ที่เป็น skill ติดพิษนะลืมชื่อนึงไม่ออกสักงั้นนะครับ ที่เป็น dot นั่นเองskill dot นะครับ Damage over time นั่นเองก็คือทำการลดเรื่อยๆนั่นเองนะครับนะนี่ครับ skill ติดตัวของตัว The White เนี่ยก็คือการโจมตีของ The White นะครับจะทำให้เป้าหมายเนี่ยติดเลือด Walker ก็คือถ้าในการ์ตูนที่เราอ่านกันหรือในซีรีส์นะครับ เวลาโดนเลือด Walker เนี่ยก็จะเป็นการติดเชื้อนั่นเองพูดง่ายๆนะครับมันจะทำการสร้างความเสียหาย 70% ทุกๆ 3 วิครับ และก็ลดพลังงานลงทุก 20 หน่วยนั่นเอง นะครับนะ เป็น 70% นี่คือไม่ใช่ 70% ของเลือดไม่ใช่นะครับ 70% ของ Attack ของ The White นั่นเองพูดง่ายๆว่า The White ยิ่ง Attack สูงเท่าไหร่นะครับเวลาที่ The White โจมตีเนี่ยแล้วติดเลือดของ Walker ให้กับศัตรูเนี่ย จะโดนลดเลือดเรื่อยๆครับถือว่าแรงอยู่นะครับนะ แล้วก็เนี่ยครับถ้าเอาอัปเกรดเต็มนะครับมันจะทำการเลยครับสร้างความเสียหายทุกๆ 2 วินั่นเอง แล้วก็จะมีโอกาส stun ด้วยนั่นเองนะครับเป็นถือว่าเป็นตัวละครที่สร้างความเสียหายแบบ dot นั่นเอง นะครับท่านที่2ครับอันนี้ก็คือเป็นการปา grid นะครับคือโจมตีหลายมีดนั่นเองศัตรูระยะ2ตัวแบบสุ่มนะครับนะแล้วก็จะติด เลือด Walker อีกแล้วคือทุกอย่างของ The White เนี่ยมีเลือด Walker หมดนะครับติดหมดเลยนั่นเอง สูงสุดอัปเกรดปาให้ได้3ตัวนะครับแล้วก็สามารถ stun ได้เหมือนกันนั่นเอง นะครับ เลือดลดเรื่อยๆนะครับนะ ท่าที่3ครับอันนี้เป็นการโจมตีนะครับให้กับศัตรูติดเหมือนกัน นะครับโดนโจมตีนอกจากจะติด เลือด Walker แล้วนะครับ ยังทำการลดพลังโจมตีลงอีกนั่นเอง นะครับตรงนี้นะถือว่า เป็น skill ที่แบบ ค่อนข้างป่วนอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับ The White ตรงส่วนนี้นะครับนะ อ่ะแถมยังเร่งเกจตัวเองครับศัตรูได้รับพลังงานตอนที่โจมตีสำเร็จลดลง 50% ด้วยนั่นเองนะครับศัตรูเนี่ยจะได้เกจน้อยลงอีกนั่นเองนะครับทีนี้ ulti ครับก็คือเป็นการขว้างระเบิดคือโยนหัวตัวเองหัวไม่ใช่ดิหัว Walker ขึ้นไปแล้วก็โจมตีนะครับทำให้ศัตรูทุกตัวมีโอกาส 50% นะครับที่จะติดเลือด Walker นั่นเองพูดง่ายๆนะครับสูงสุด 70% เลย นะครับ เป็นเวลา 10 วินาทีด้วยกันนะครับทำให้โดนลด damage เรื่อยๆนะครับแล้วก็โดนความโจมตีแรงเข้าไปเองนะครับนั่นสำหรับเดอะไวท์นะครับ ในส่วนอุปกรณ์ส่วนตัวนะครับก็จะเป็นการเสริมพลังโจมตีของ ตัวเดอะไวท์เองเมื่อศัตรูที่เปื้อนเลือด Walker เนี่ยจะทำให้เดอะไวท์นะครับทำการโจมตีได้แรงขึ้นนั่นเอง นะครับนะตรงส่วนนี้นะครับแล้วก็ ศัตรูเวลา heal เนี่ยจะทำให้ heal ได้น้อยลงนั่นเอง นะครับ สำหรับเดอะไวท์ก็ถือว่าที่บอกไปครับมันเป็นตัวละครสาย Damage Over Time ก็คือสร้าง dot นั่นเองทำการ dot ใส่ศัตรูทั้งสนามแล้วก็ลดเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นเองนะครับแล้วก็โจมตีศัตรูที่ติด dot เนี่ยได้แรงขึ้นนั่นเอง ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจอยู่นะครับแต่ว่าอาจจะยังไม่สุดเท่าไหร่นะเพราะว่าดาไวเนี่ยไม่ค่อยมี skill เอาตัวรอดเท่าไหร่ก็อาจจะทำให้ตายได้ไวนั่นเองนะครับนะ อ่ะอันนี้ก็เป็น5ตัวละคร นะครับที่เราสามารถเลือกได้จากกิจกรรมล็อกอิน7วันก็คือพรุ่งนี้จะครบแล้วนั่นเองนะครับนะถ้าสำหรับส่วนตัวของอาจารย์เองนะพรุ่งนี้อาจารย์ว่าจะเลือกตัวผู้นำลิกเพราะว่าอยากจะเอามาอัปเกรดตัวผู้นำลิกของอาจารย์ที่มีอยู่ให้มันสูงขึ้นนั่นเองนะครับถือถ้าสำหรับอาจารย์เองเนี่ยอาจารย์เป็นค่อนข้างสายสะสมตัวละครจะไม่ย่อยมั่วซั่วเท่าไหร่ก็คือจะเก็บทุกตัวไว้เลยย่อยเฉพาะพวกสีฟ้าให้มันกินอย่างเดียวนะครับนะเพราะงั้นแสงมืดเนี่ยมันไม่มีตัว rare มันมีแต่ epic เลยเพราะงั้นเนี่ย ในกรณีนี้อย่างเนี้ยอันนี้เลือกแสงมืดได้อาจารย์ก็จะเลือกตัวแสงมืดเป็นหลักนะครับแต่ถ้าใครมีลิกแล้วหรือไม่อยากเลือกก็จะเลือกเกรนหรือเซบาสเตียนมาเป็นตัวรองๆก็ได้ก็ถือว่าเป็นตัวรองที่ดีอยู่เหมือนกันนะครับส่วนเล็กกับดาไว้ตอนนี้ยังไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ก็แต่ว่าถ้ามีการปรับอย่างเล็กเนี่ยถ้ามีอาวุธในส่วนของอุปกรณ์ส่วนตัวเข้ามา อาจจะเก่งขึ้นบ้างก็ได้นั่นเองนะครับนะแต่ถ้ายังไงก็ถ้าเป็นอาจารย์ก็อาจจะเป็นเลือกลิกก่อน นอกนั้นก็จะเป็นเกรนหรือเซบาสเตียนเพื่อเสริมทีมนั่นเอง นะครับส่วนเล็กแล้วก็ดาไว้เนี่ยก็จะเป็นตัวท้ายๆที่เราจะมาเลือกกันนะครับอันนี้คือความส่วนตัวนะครับอ่ะส่วนใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ท้ายคลิปนี้หรือว่าที่ เพจของ Facebook ต่างๆนะครับตรงนี้เข้าไปคุยกันได้นั่นเองนะครับนะอ่ะยังไงวันนี้อาจารย์ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันยังไงก่อนจากกันก็อย่าลืมฝากกด Subscribe ช่องให้อาจารย์หน่อยแล้วกันนะครับผมวันนี้อาจารย์ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ